เป็นไงบ้างครับทุกคนสบายดีกันไหม ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ กระแสตอบรับ ยอดเยี่ยมเลยครับ <laughs> ก็แค่นั้นก็ดีใจแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของสถานะภายในเกม Pony Town เนาะก็สถานะนี้มันก็มีแบบให้ตั้งมาตั้งนานแล้วเนาะครับ ผมก็เพิ่งมาพูดนะครับ บางคนก็แบบ พี่ครับโอ้โหผมรู้ตั้งนานแล้วแต่โอ้โหพี่ก็บอกคนอื่นนะครับผม เนาะเชิญรับชมเลยครับ สถานะใน Pony Town นะครับมีด้วยกันอยู่ 5 อย่างเนาะอันที่ 1 คือออนไลน์นะครับอันที่ 2 คือ looking for chat นะครับอันที่ 3 คือ looking for role play นะครับอันที่ 4 คือ awake นะครับ awake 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 นั่นแหละ awake awake นะ แล้วแต่จะเรียกนะครับอันที่ 5 คือ busy นะครับ สำหรับอันแรกนะครับอันแรกคือออนไลน์เนาะออนไลน์ก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับก็รู้กันอยู่นะครับว่าออนไลน์คืออะไรก็ได้สรุปให้ฟังสั้นๆนะครับออนไลน์คือการ เข้ามาแบบธรรมดานะครับเข้ามานั่งเดินไปเดินมานะครับนี่คือออนไลน์นะครับคือแบบเข้ามาเฉยๆนะครับไม่ได้เจาะจงว่าจะทำอะไรนะครับ นั่นคือแบบออนไลน์อยู่นะครับผม ก็คืออยู่นั่นนะครับ อันที่สองนะครับคือ looking for the chat นะครับ คือเข้ามาเพื่อหาแบบหา community นะครับเข้ามาหาคนคุยนะครับ อย่างเช่นแบบ อย่างเช่นสมมติว่าผมเข้ามาปุ๊บ คือว่าผมลองแบบตั้งสถานะนี้ปุ๊บคือผมจะเข้ามาแบบหาคนคุยนะครับแบบเจอคนนี้ คุยแบบ hello hello you okay I'm fine I'm okay เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ looking for chat นะครับสั้นง่ายๆเนาะครับ อันที่สามนะครับ อันที่สามนะครับคือ looking for role play นะครับคือเข้ามาเพื่อแบบ เข้ามา role play นะครับเข้ามาสวมบทบาทนะครับสมมติว่าแบบเข้ามาปุ๊บเแสดงเป็นแบบ ชาวเมืองนี้นะครับแบบเข้ามาแบบ ทำอะไรต่างๆนานาอย่างเข้ามาแบบ คุยกันหาอะไรกินแบบเดินไป ทำกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับก็แบบ ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก roleplay นะครับ roleplay คือการสวมบทบาทนะครับผม ก็สวมบทบาทเลยเนาะ อันที่สามนะครับคือ away นะครับ away คือการแบบ away นะครับหมายถึงแบบห่างออกไปนะครับคือน่าจะถือถึงว่าแบบ ไม่อยากให้ใครรบกวนนะครับอย่างตอนนี้นะครับสถานะผม ก็ตัวผมเองนะครับตั้งสถานะ away ไว้เหมือนกันนะครับแต่ก็สังเกตได้ว่า ก็บางครั้งก็ถ้ามีคนมาถามนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็แบบ ไม่อยากให้ใครมาคุยด้วยนะครับอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะครับก็ ซึ่งบางครั้งก็จะแบบชอบ ใส่สถานะกับคนที่แบบตั้งสถานะนอนไว้นะครับแบบนอนอยู่นะครับก็จะแบบขึ้น away ไว้นะครับแบบ ไม่อยากให้ใครมารบกวนนะครับ ก็ให้คนอื่นรู้นะว่าไม่อยากคุยกับใครนะครับ อันสุดท้ายนะครับ อันที่ 5 นะครับ คือแบนนะครับ เอ้ยไม่ใช่แบนสิ ก็แบบมันคืออะไรนะครับบิตวี่บัตวี่อะไรนะครับ มันก็คือแบนอะไรครับแบบประมาณว่าแบบอย่ายุ่งกับฉันนะฉันไม่ยุ่งกับเธอนะประมาณนี้นะครับ ก็คือแบบตัดขาดเลยครับ แบบไม่อยากจะคุยกับใครนี่นะครับ แบบเหมือนเข้ามา ก็เข้ามา ไม่สนใจอะไรใครเลยครับ แบบเข้ามาเฉยๆนะครับ อ๋อฉันวันนี้ฉันอยากเข้ามา แต่ก็ไม่อยากทำอะไรก็เข้ามาตั้งแบนดีกว่าอย่าไปดักฉัน ผมว่ามันครับ เอ๊ะผมก็ว่านะครับ มันก็ น่าจะคล้ายๆกับเอาเวนะครับเอาเวกนะครับ มันก็คือกันอะไรครับนี่มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากแล้วเนาะครับ สถานะในเกมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ มีไปเยอะนะครับ ก็ประมาณ5อันนะครับก็ เป็นไงบ้างนะครับ สนุกหรือเปล่าครับ เอ้ย <laughs> ก็ยอมรับนะครับว่า ภาพตัวละครทั้งหมดที่ท่านเห็นภายในเกมนะคือผม ไปเอามาจากในเซิร์ฟนะครับ ไปเดินหาเอาเองนะครับแบบได้เป็นตัวละครของใครก็แบบผมขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ ขอยืมหน่อยนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามได้ ภายใต้ข้างล่างนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ ไปนอนละง่วงนอน